จ้ะ พี่พอแล้วพอแล้ว เอาใช่ไปไม่เป็นเลย ปกติเมย์ก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่มีคณะมาที่บ้าน ไม่ว่าจะห้าคนสิบคนก็จะรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็จะ ประหม่า ยิ่งพี่โหอย่างนี้เกือบวิ่งไปอยู่ข้างหลังเลยเมื่อกี้ เนาะจริงๆแล้วเมย์ไม่ได้เป็นเจ้าบ้าน เมย์เป็นภารโรงอยู่ที่นี่ เจ้าบ้านตัวจริงๆเดี๋ยวก็จะมา ว่าเป็นพ่อกำนันเควสก็จะมาดูแลพี่ๆจะให้องค์ความรู้ต่างๆเดี๋ยวเมย์จะมาชี้แจงว่าบ้านน้อยกลางป่าใหญ่มีอะไรบ้างก่อน เพราะว่าหลายคน น่าจะไม่ค่อยได้มาบ้านน้อยเนาะส่วนใหญ่น่าจะเป็นครั้งแรกใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหมมีใครเคยมาบ้านน้อยบ้างแล้ว โอเคเดี๋ยวพี่ป๊อกกี้ได้นำ <laughs> เนาะจะมาแนะนำเมย์ก็คือชื่อเมธยาไม่ใช่เมชยา โอเคก่อน <laughs> ชื่อเมธยาเนาะก็จะเป็นคนดูแลอยู่ที่นี่จะมีพื้นที่ต่างๆเมย์อยากจะแนะนำสถานที่ของพื้นที่ของบ้านน้อยก่อนเราจะใช้อาคารหลังนี้เป็นห้องที่ ให้แบ่งปันความรู้สนทนาอบรมอะไรอย่างนี้อยู่ที่ใต้บ้านพอเพียงจุดตรงนี้เรียกว่า บ้านพอเพียงเนาะด้านหลังบ้านพอเพียงเดินไปทางขวามือของพี่ๆมีห้องน้ำอยู่สองห้อง และดูว่าเราคนเยอะๆเดินข้ามสะพานไปทางซ้ายมือเป็นสะพานไม้ต้นเดียวทำมาจากมหาดดำ ยาวประมาณสักสิบเมตร พ่อยกข้ามเพียงคนเดียวอ่าลองไปดูว่าพ่อใช้จุดคานงัดอะไรเดี๋ยวเราไปถามพ่อตอนพ่อพาเดินเดินข้ามไปด้านหลังก็จะมีห้องน้ำอีกเจ็ดห้องเราสามารถเข้าไปใช้ได้ หรือพี่ไม่ไหวแล้ว เลยที่โรงอาหารที่เราทานข้าวกันไปเป็นห้องน้ำสังกะสีตรงนั้นมีอยู่อีกหกห้อง แล้วว่าเดินจนไม่ไหวแล้วเลยคาเฟ่ไปจะมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องให้พี่บริการให้พี่ได้ใช้บริการเนาะ พี่ไม่ต้องตื่นเต้นให้เมย์ตื่นเต้นคนเดียวก็พอ <laughs> เนาะทำคิดว่าเหมือนมาเหมือนบ้านตัวเองเนาะ ส่วนผู้ชาย จะนอนอยู่ข้างบนทั้งหมดเลย บนบ้านพอเพียง ข้างบนส่วนผู้หญิง เมื่อกี้แอบมีพี่ๆน้องดำกับโบโบเอากระเป๋าไปลงไว้ให้แล้วทั้งพี่อาสา ทั้งพี่ของผู้หญิงเขาจะเอากระเป๋าไปเหมือนโรงแรมเลยเขาเรียกอะไรนะ ที่มีคน อ่าเบลบอยใช่ไหมอ่าไปบริการให้เรียบร้อยแล้วพี่ไปหาเองนะไม่รู้หายหรือไม่หาย <laughs> อ่ะ ก็ ตรงนี้เราอยู่บ้านน้อย เรียกว่าบ้านน้อยกลางป่าใหญ่ ห่างไปผู้หญิงแข็งแรงไง เมย์ก็เลยว่าเรามีแรงเดินวันละสองร้อยเมตร สองร้อยเมตรก็จะไปอีกแปลงหนึ่งเรียกว่าแปลงกองหลังคลังอาหาร เรียกย่อๆว่าบ้านพึ่งตน พี่ผู้หญิงและอาสาก็จะไปนอนอยู่ที่แปลงตรงนั้น ก็ยังอยู่ตรงนี้กองหลังคลังอาหารเนาะ ในทุกวันพี่ก็จะไป นอนกันตรงนู้นเนาะ เมย์เตรียมเครื่องนอนไว้ให้ แต่ไม่ได้จัด ไม่ได้ปู ไม่ได้ใส่ปลอกหมอน พี่ก็สามารถจัดสรรได้เลย พี่ว่าเห็นที่ไหนเหมาะสมในการนอน ในอาคารหลังนั้น เป็นบ้านขนาดใหญ่ บ้านไม้สองชั้น สามารถ จองได้เลย แต่มีเงื่อนไขอย่างเดียว รอบที่แล้วผู้หญิงนอนไม่หลับ เพราะหลายคนไม่เคยอยู่บ้านไม้ พอเดิน สะเทือนกันทั้งเรือนลั่นทั้งอาคารเลย คานไม้ที่พ่อทำหนาๆสี่นิ้วเกือบหักเลยรอบที่แล้ว รอบนี้เราคุยกันเองเนาะ ดูว่าถ้าใครหลับง่ายๆก็นอนหน้าบันไดอะไรกันสักนิดนึง ใครหลับยากก็นอนข้างในๆอ่ะไม่ต้องเดินกันเสียงดังเนาะ ได้ไหมเนาะ โอเค ส่วนมีอาสาของน้องๆเด็กปูทะเล เราก็จะแยกไปอยู่ที่บ้านเขียว เดี๋ยวเมย์ขออนุญาตปรับเสียงแป๊บนึงนะพี่ บอกแล้วหน้าที่พันลงทำเองทุกอย่าง อ่ะ มาแล้ว เสียงไม่
แม่ก็
ไม่สะท้อนกลับมาแล้ว อ่ะ ก็จะอยู่ที่บ้านเขียวของน้องๆเด็กปูก็จะอยู่ที่บ้านเขียว ตรงนี้ก็มีห้องน้ำอะไรเรียบร้อย พอถัดออกไปถ้าห้องน้ำตรงที่สามสิบเอ็ดไร่ที่พี่ผู้หญิงและอาสานอนไม่เพียงพอ ตรงลงทุเรียน ตรงนี้มีห้องน้ำอีกหกห้อง เราสามารถใช้ได้ ส่วนที่บ้านของพึ่งตนมีห้องน้ำทั้งหมดเจ็ดห้อง ที่สามารถใช้ได้อยู่นั้น แต่ไม่ไหวจริงๆแล้ว เดินมาที่ลงทุเรียนจะมีห้องน้ำสำรองไว้เนาะ อันนี้ได้เห็นพื้นที่ภาพรวมทั้งหมด วันนี้เราจะเดินดู แค่ในจอทีวีแค่นี้เองเล็กๆนิดเดียว ในพื้นที่ ยี่สิบเจ็ด ไร่บวกกับอีก สามสิบเอ็ด ไร่ เราเดินไม่ได้เยอะ แค่เดินรอบเดียว โอเคเนาะ ไม่เยอะ เดินรอบเดียว โอเค ไม่ทราบว่าพี่ๆได้เห็นกำหนดการกันหรือยังเอ่ย อ่ากำหนดการก็จะอยู่ตามเสาบ้าน พี่สามารถไปถ่ายได้เลยตามเสาบ้าน เราก็จะติดกำหนดการไว้ให้ ว่าวันนี้จะทำอะไร วันนี้จะไปไหน วันนี้จะมีเรื่องราวอะไร สามารถไปดูกำหนดการได้เลย แล้วว่าถ้าใครหิว ใครง่วง เราก็มีจุดบริการ อาหารว่างชากาแฟอยู่ที่หน้าโต๊ะกินข้าวแต่ถ้าใครไม่ไหว มีคาเฟ่ นี่ มีคาเฟ่มีไอศครีมสามารถบริการได้ตัวเองเนาะเรามาแบบชิลๆมาเหมือนเที่ยวกันบ้านเพื่อนเนาะ มาเที่ยวบ้านเพื่อนเหงื่อแตกเลยเนี่ย <laughs> จริงๆแล้ว เดี๋ยวพ่อกำลังจะมาแล้วก็ เอ่อถ้าใครดวงดีเมมจริงๆแล้วอยากให้ได้กินทุเรียน แต่ว่า วันมันไม่ถึง แล้วแต่ว่าดวงใครดวงมันที่จะได้กิน เหมือนพี่พี่เมืองการเขาเข้ามาบ้านปุ๊บทุเรียนร่วงสองลูกก็จะได้กิน อ่า ปีนี้มันเป็นสภาพอากาศที่แปรปรวนทำให้ผลผลิต ออกหลายรุ่นหลายฤดูในการที่เรานับวันนับดอกระยะการบานดอก เลยเดายากเราไม่สามารถจำได้ว่าทุเรียนดอกนี้มันบานวันที่เท่าไหร่เราไม่สามารถจำได้ก็เลยเป็นปัญหาของเกษตรกรว่า รอร่วงแล้วกันแล้วก็รอดวงพี่ถ้าพี่ดวงดีก็จะได้ในปริมาณที่เพียงพอที่จะต้อนรับกับทุกคนแต่ว่าถ้าไม่ได้เพียงพอเราก็จะไปดูต้นทุเรียนที่มีลูกกัน โอเคไหม <laughs> แล้วก็ จะมีพี่ๆอาสามาจาก กลับมาพร้อมๆพี่ อะตอนนั่งรถไฟกันมา ป้ายอาสาจะเขียนด้วยตัวหนังสือตัวสีฟ้า ถ้ามีใครมีข้อสงสัย ถามป้ายดูป้ายพี่อาสาที่คนที่เขียนป้ายสีฟ้าสามารถสอบถามได้เนาะ อยากให้ช่วยเหลืออะไรอยากอะไรเพราะว่าอาสาประมาณสามสิบห้า สี่สิบคนเมคงไม่ได้เอามาแนะนำกันหมดหรือมาแนะนำไหม มาเหรอไม่ต้องหรอกน่าจะเยอะมากเลยเอาไหมพี่ แนะนำใช่ไหมโอเค
ค่ะขอเชิญอาสาสมัครทีมบ้านน้อยค่ะ มาให้เห็นหน้าเห็นตากันหน่อยค่ะ สวยหล่อทั้งนั้น เข็มการันตี สวยหล่อทั้งนั้น เชิญค่ะ เชิญด้านหน้า ออกมาค่ะออกมาค่ะ เพราะว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าพี่ๆน้องๆที่นี่ยังไม่เคยเจอ เห็นหน้าเห็นตาจะได้ทักทายอ่า อาจจะขอความช่วยเหลือบ้าง หรือว่า
อาจจะพี่ๆอาสาขอความช่วยเหลือผู้เข้าอบรมก็ได้
ต้องต้องเชิญค่ะ เดี๋ยวพี่เมย์ก็ส่งต่อไมค์ให้เลยค่ะอ่าพี่ๆเชิญค่ะ พี่เลยไปแล้ว เชิญเชิญค่ะ อยู่กับเมย์เลยค่ะ
อ่าก็ เออให้พี่แผนแนะนำก่อนเลย
เดี๋ยวจะพูดค่อยลุกไป
ก็อยู่ข้างหน้าแนะนำตัวเฉยๆสั้นๆมาจากไหนชื่ออะไรอยู่พึ่งตนรุ่นอะไรโอเค
เออชื่อ ชื่อแผนครับแมวไมค์บอก
ค่ะไม่ต้องซีเรียสนะค่ะ
ชื่อแผนนะครับ ครับอยู่บ้านน้อยครับ
ไม่เอา
นะเอาไม้ไหม อ่ะให้ไป ครับแค่นี้ครับ ครับแม่ตา
แม่ตาค่ะ
ขอเสียงหน่อยครับ ชื่อแผนนะครับ โอเคครับ อะไรครับ
แม่ตานะคะ มาจากพึ่งตนรุ่น สิบสี่ ค่ะ เป็นแม่เด็กปู แต่ว่าตอนนี้ลูกออกแล้ว แต่ก็ยังรักที่นี่อยู่นะคะยัง
แอนค่ะ มาจากพิจิตรค่ะ พึ่งตนรุ่น สิบสี่ ค่ะ เป็นเด็กบ้านน้อยค่ะ เปิ้ลค่ะ พึ่งตนรุ่น สิบเอ็ด มาจากกาญจนบุรีค่ะ
ค่ะสุกัญญาใจจริงชื่อตุ๊กนะคะพึ่งตนรุ่นเจ็ดนะคะ จากกาญจนบุรี แล้วก็ ซี เอ็ม เอส พึ่งตนรุ่นหนึ่งใครเป็น ซี เอ็ม เอส บ้าง ยกมือค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อจิโร่นะครับอืมไม่ได้ไม่ได้ฝึกพึ่งตนแต่ได้มีโอกาสมาที่บ้านน้อย แล้วก็ติดใจก็เลยมาช่วยงานครับ
มาจากไหน
มาจากสิงคโปร์ครับ ชื่อจิโร่ครับ
ค่ะเรียบร้อยขอบคุณค่ะค่ะ แล้วก็มีอาสาจากส่วนกลางที่มาที่สังเกตป้ายและตัวหนังสือเนาะถ้าเป็นสีฟ้าเหมือนของน้องเมย์เนี่ยสามารถสอบถามได้ของพี่จะเป็นสีเขียวกับสีน้ำเงินในการเขียนป้ายแล้วก็ รอบที่แล้ว อ่า รอบที่แล้วพอเราคุยฟังพ่อกันไปในการลงพื้นที่หลายคนอยากถามคำถามพ่อแต่บางคนก็ไม่กล้าถามเราจะมีกล่องแบบนี้ เขียนคำถามใส่กล่องได้เลยค่ะในทุกเย็นเราจะมีชั่วโมงที่เราจะให้พ่อมาตอบคำถามกล่องนี้เราจะตั้งอยู่ตรงข้ามกับโต๊ะกาแฟขนมเบรกจะตั้งอยู่ที่เสาเราสามารถเขียนแล้วหยอดกล่องได้ในทุกวันตอนเย็นเราก็จะมาให้พ่อตอบข้อสงสัยให้สิ้นสงสัย บางคนจะมีคำถามที่สงสัยว่า ทำไมทำสิ่งนี้เพื่ออะไรแล้วก็ไปคิดกันเอง กลัวจะได้คำตอบที่ ไม่สิ้นสงสัยพ่อจะใช้คำตอบคำถามเอ้ยคำตอบที่ว่าตอบให้สิ้นสงสัยกันเนาะโดยมีกระดาษแล้วก็ปากกาเขียนเอาไว้ในพื้นที่เนาะ อืม ไม่ ไม่ได้เงียบ เดี๋ยว เดี๋ยวรอพ่อไง <laughs> ปกตินะถ้าทุกสายตาไม่จ้องเมย์ขนาดนี้ก็จะแบบ ก็จะ จะไปไหลได้ต่อ ปกติก็มีหน้าที่มาแนะนำตัวแนะนำสถานที่แล้วก็พาเดิน แล้วพอเราต้องดูทั้งหมดมันก็จะตื่นเต้นสักนิดนึง ระหว่างนี้เมย์ก็จะเล่าถึงพื้นที่ที่นี่ก่อนว่า ดูว่าเมย์กับพ่อเล่าตรงกันไหม นี่ ว่า ว่ามีความเตรียมกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ บ้านนี้จะมีเป็นบ้านไม้ที่เราได้เสามาจากแม่น้ำหลังสวน ลอยมากับแม่น้ำหลังสวนเมื่อก่อน แม่น้ำหลังสวนก็คือที่เราข้ามสะพานกันมา และที่เราไปที่ชายทะเลก็คือปากอ่าวของแม่น้ำหลังสวน ใช่ที่เราไปมาแล้วเมื่อเช้า นั่นแหละ ก็สังเกตคานที่บ้าน เนี่ยตัวนี้ตัวนี้คานหรือลอด ไม่ได้อย่างหนาอย่างเดียว แล้วก็อย่างยาวด้วย เป็นไม้ที่ไม่ได้ต่อ
อืม อืม
ตัวเดียวสังเกตดู เป็นไม้ยางนาที่เราไม่ได้ต่อ หลายบ้านเขาจะใช้เป็นไม้ต่อ แต่เป็นบ้านหลังเดียวที่หนาและไม่ได้ต่อ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุเมอายุบ้าน <laughs> อายุไม้น่าจะเป็นร้อยกว่าปี คือเขาติดอยู่ตรงที่ทางถนนแล้วเขาว่ายกให้พ่อ พ่อก็ไปเรื่อยมา ไม้เหล่านี้พ่อทุกมาด้วยรถกระบะคันเดียว
อืม
จริง เดี๋ยวพี่ถามพ่อนะ
อืม
เพราะตอนนั้นเมย์ก็ไม่เอาอะไรเหมือนกัน ก็ไม่ได้อยากรู้ว่าพ่อมาได้ยังไง แต่ว่าพอมาหลัง เออ มันก็ยาวแล้วทุกมาได้ด้วยรถกระบะคันเดียว เหมือนสะพานข้างหลังถ้าพี่ไม่ไหว ถ้าไปไปเห็นสะพานอ่ะ พี่จะรู้ว่า เฮ้ย พ่อยกได้ไง เพราะเมย์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพ่อยกได้ไง พ่อมีวิธีการเดียวก็คือลูกไปเอาเชือกมาเดี๋ยวพ่อทำเอง ให้ออกไปสักแป๊บพอกลับมาอีกห้านาที สะพานก็ข้ามไปอยู่อีกฝั่งได้เรียบร้อย สามารถข้ามได้ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราก็พอพบปะกับพ่อ เดี๋ยวเราพบปะกับพ่อเสร็จจะพาเดินในพื้นที่ ยี่สิบเจ็ด ไร่เห็นต้นกำเนิดว่าทำไมเราถึงเป็นบ้านน้อยกลางป่าใหญ่ ทำไมเราต้องปลูกต้นไม้เยอะ และทำไมเราต้องมีการจัดการน้ำแบบนี้เนาะเมย์ว่าพ่อน่าจะพร้อมและในการเจอพบเจอกับพี่ๆอ๋อ ยัง ยัง ยังไม่ทำอะไรเลย <laughs> ค่ะ ใช่จ้ะ เอ้ย บ้านหลังสิบประมาณสิบห้า บ้านบ้านหลังนี้ทำตั้งแต่ปีสามเก้า ตอนที่พ่อเป็นกำนันสมัยแรก ก็จะทำตั้งแต่ปีสามเก้า ตอนนี้เมย์อายุแค่ยี่สิบเก้าปี
อืม
ไม่ <laughs> อ่า ผู้ชายสุดหล่อมาแล้ว ก็จะเป็น อ่า ยังวัยรุ่น หน้าตาที่นี่บ้านน้อยก็จะเป็นวัยรุ่นอารมณ์ดี
อย่า
อากาศดีอะไรอย่างนี้ทั้งหมดเลย แล้วก็ อ๋อ จะบอกพี่ผู้ชายอีกสักนิดนึง นอนที่บ้านหลังนี้จะมีเสียงรบกวนสักนิดนึง
แล้วยังไง มาต้องไงสามสองหนึ่ง
ก็คือมีเสียงห่าน แต่เขาก็จะไม่ได้รบกวนอะไรมาก มีไม่เยอะ ห่านที่นี่มีประมาณสามสิบห้าตัว
อืม
มันเป็นการท้าทายมากเลย ถ้าเราเดินกันดีๆ ก็จะมีอีกแก๊งหนึ่งที่จะไล่เราเหมือนกัน ก็มีใบหมี่ ใบหมอน ใบหนาด ลังตัง ลุงตุง จะเป็นแก๊งที่ ไล่จิก อ้าว เอายังไม่ได้นำตัวพ่อมาแล้ว <laughs> อ่านั่นเมย์ขออนุญาตส่งไมค์ให้พ่อ ได้พบเจอกับพี่ๆเนาะ จ้ะ
เอาพวกเราใส่รหัสสวัสดีสามสองหนึ่ง
จริงแล้ว จริงแล้ว เมย์บอกว่า ให้พ่อมาเจอ พวกเราตอนสิบโมง ตอนนี้ยังเหลือสิบสองนาทีได้สิบโมง ก็ ขออนุญาตนั่ง ก็ดีใจ ที่ที่ได้รู้จัก คิดว่าสองสามวันนี้ คงได้รู้จัก กันมากขึ้น แล้วก็ ต้องขอบคุณทีมอาสาที่ ที่ตามมามาเที่ยว แต่ว่า งานนี้ จะสำเร็จไปไม่ได้ กองฟางที่นั่งอยู่ หรือว่าที่นอน ที่เตรียมไว้ ความ สะอาดทุกอย่าง ก็ อีกคนหนึ่งบิน บินมาจากสิงคโปร์โน่นเดินเป็นเสามา ก็ ก็บอกคุยว่าขี่ทาง จับตั๊กแตนเสียค่าเครื่องบินมาเพื่อกวาดขยะ ก็ก็คุยเมื่อวาน อีกค คนหนึ่งนำเข่งนี่ เบื้องต้น โนน แผนทุกปทา จากนคร เป็นส่วนล่วงหน้า ทำให้ที่นี่ สะอาดหูสะอาดตาขึ้นเยอะ แล้วก็ ขออนุญาตบอก น้องเมย์บอก ลูกด้วย ว่าเที่ยวหน้าถ้าจะจัดถ้าคนพวกนี้ไม่มาอย่าจัด เราทำไม่ทัน ก็ก็ ขอบคุณ งานที่ว่าใหญ่ๆ พวกเรามาพร้อม ก็เหลือนิดเดียว เล็กลงนิดเดียวแต่ไม่มีอะไรเลย ที่บอกว่าแทบไม่มีอะไรเลยเนี่ย ทำยังไงรู้ไหม ทำยังไงรู้ไหม ไม่รู้ไม่เป็นไร ก็ทำง่ายๆแค่ทำใจ แค่ทำใจ อย่าเป็นทุกข์เป็นร้อน ถ้าเกิดเราทำใจได้ ว่าอะไรจะเกิดก็เกิดอะไรจะไปก็ไปอะไรจะมา ก็มา แค่นี้เราก็เป็นสุขแล้ว ชีวิตเราอะ โคตรง่ายเลย โคตรง่าย ลองมาย้อนดูว่ามันลำบากเพราะอะไร ก็ฝากไว้ ว่าลำบากเพราะอะไรแต่ชีวิต ผมสบายมาก ไม่มี ไม่มี ปัญหา ใดๆ ทั้งสิ้น แม่บอกว่า ให้ให้พาเดิน จริงๆแล้ว ก็ บอกน้องเมย์แล้ว แล้วก็บอกพี่มนต์ บอก ทุกบอกทุกคนแหละ บอกว่า เดี๋ยวนี้ ไม่อยากเดินแล้ว ถ้าไม่เชื่อลองไปฟังเสียงเก่าๆได้ ไม่ได้ บอกว่าที่ไม่เดินเนี่ยไม่ได้มีเหตุผลว่าจะรังเกียจพวกเราเลย สิ่งที่มันเป็นสัจธรรม เมื่อ เราปลูกต้นไม้แล้วต้นไม้มันบอกเรา ว่า ถึงฤดูใบไม้ผลิ ยอดใหม่แตกพรึบขึ้นมาได้ เห็นไหม ถ้าเรารังเกียจต้นไม้ต้นไม้ก็จะบอกว่า ธรรมชาติบอกว่า ถึงฤดูใบไม้ผลิ ยอดใหม่ออก เหตุผลที่ยอดใหม่ออกเพราะอะไร เพราะอะไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถูกทุกข้อที่คิดไว้ในใจ ถูกทุกข้อคุณคิดถูกทุกข้อ เราอาจจะคิดไม่เหมือนกัน แต่ด้วยสัจธรรมหรือสัจจะความจริงก็ ใบเก่าต้องสละ ร่วง เพื่อลงมาปกคลุมพื้นดินให้มีความชุ่มชื้น และในขณะเดียวกันใบใหม่ก็จะออกมาสะพรั่งสวยงาม ฉันใดก็ฉันนั้นนี่คือวิธีคิดของผม ถ้าเราจะไปงำอยู่ แล้ว ต้นใหม่ที่เกิด ใบใหม่ ที่จะเกิดจะสมบูรณ์ได้อย่างไร นี่คือเหตุผลที่บอกว่า ไม่อยากเดิน ทำไมไม่อยากเดินก็เพราะจะหนี แล้วก็บอกให้ ลูกๆหลานๆที่มาเที่ยวที่แล้ว ให้จงจด ให้จงจำแล้วอย่าไปทำตามทั้งหมด มันจะเป็นทุกข์ เอาในส่วนที่เราถนัดและพอจะทำได้นิดนิดหน่อยหน่อย ทำไมต้องบอกว่าให้ทำทีละนิดทีละหน่อย เราเคยเห็น เราเคยทานน้ำผึ้งไหม น้ำผึ้ง น้ำผึ้งเวลาได้มาเนี่ย มันติดแค่ ขาหลังมัน ขาหลังมันสองขา แล้วใช้ปีกบินไป โดดมา มันได้มานิดเดียว แล้วสุดท้าย มันได้เป็นถังสองร้อยลิตร เพราะอะไรล่ะ เพราะมันขยัน และ ทำอย่างมีเป้าหมาย ทำเรื่อยๆทีละนิดทีละน้อย ก็ เปรียบเสมือน การที่เราสะสม ทำงานก็เหมือนกันอย่าไปรีบ เรื่อยๆแต่ให้ทำแบบที่น้ำผึ้งเขาหามาจนได้เต็มขวดเต็มแก้วก็ ง่ายนิดเดียว ค่อยๆทำ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ต้องจดเราพูดไม่เหมือนกันทุกวัน นะพูดไม่เคยเหมือนกันเลย แต่สิ่งที่มันคล้ายๆกันก็คือ เมื่อปลูกต้นไม้แล้วต้นไม้ก็จะทำ หน้าที่ของมัน คิดว่าจะพูด ให้จบ ช่วงนี้เลย แต่กลัว พวกเราจะไม่ได้ตากแดด จะไม่ได้ร้อน ก็จะพาไปตากแดด พาไปร้อน จะพาไปดู ร่องรอยการสร้าง แล้วก็ให้สรุป สงสัยอะไรเขียนใส่กระเป๋าไว้ แล้วตอนเย็น ตอนหัวค่ำๆ เอามาถาม มัน จะได้ความพร้อมๆกัน แล้วถ้าเกิด ว่า คนที่มาถามคนละคำ ก็น่าจะ ใช้เวลาหลายชั่วโมง เพราะเพื่อได้มีโอกาสคำถามที่คล้ายๆกันจะได้สิ้นข้อสงสัย ยุติเรื่องข้อสงสัย ก็ยัง นึกขึ้นมาได้ว่า ไม่รู้จะสรรหาคำไหนที่จะมาขอบคุณพวกที่มาทำงานให้ก่อนดี ยังนึกไม่ได้เดี๋ยวนึกได้ค่อยหา มาทั่วประเทศจากโน้นจากนี้จากนั้น แล้วก็ ลูกๆภูทะเล เย็นนี้ ให้เตรียมคำตอบว่าทำอะไรอยู่ จะถาม จะถาม ก็น่าจะได้เวลาที่น้องเมย์กำหนดแล้วสิบโมง พอสิบโมงปั๊บ ผมก็จะพาเดิน เดินเหมือนเดิม เราจะเดินไปที่ มุมที่ สูงที่สุดของพื้นที่ แล้วก็เดินไล่มา ที่ ฝายชะลอน้ำ แล้วก็วน ไปตาม เรื่อยๆไปเรื่อยๆให้จดประเด็นว่าสงสัยอะไร ไว้ เพราะถ้าเดินไป พูดคงไม่ได้ยินทุกคน ก็ พาเดินตากแดดเพื่อหายง่วง นะ ผมไม่ถามหรอกทุกสุขไม่ถาม ถามก็ช่วยอะไรไม่ได้ ตอบว่าไม่สบายก็ช่วยไม่ได้ ยกเว้น ดูแลตนเองให้มีความสุขเท่านั้นเป็นพรที่ประเสริฐที่สุดแล้ว นะครับไป
ไปพี่ใส่รองเท้ากัน